สวัสดีครับ บุญมีมาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกแล้วครับ มาโชว์กินอาหารเม็ดให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เอาให้วาง วางให้กินแบบนี้เลยนะคะ ให้นอนกินเลย เดี๋ยวนี้พอ พอได้กินเป็นครั้งหนึ่งแล้วก็จะกินได้เลยนะคะ ก็จะเอาวาง วางให้เขากินแซมเวลาที่ ที่ช่วงระหว่างวันเนาะ แต่ถ้าเป็นมื้อเช้า มื้อ เอ่อ กลางวัน มื้อเย็น เราก็จะป้อนอาหาร อาหารเปียกให้กับน้องปกติอยู่แล้วอะค่ะ แต่ช่วงระหว่างที่แบบว่าช่วงกลางๆ แม่กิ่งนั่งอยู่กับเขาก็จะเอาให้เขากินเล่นนะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นอาหารเม็ดเป็นอาหารกินเล่นของหนูแล้วไปก่อนนะลูกนะ เก่งมากๆเลยนะคะ บุญมี บุญมีมาขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาบุญมีให้บุญมีได้ไปหาหมอนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้ามืดบุญมี บุญมีก็จะเดินทางแล้วนะครับ แม่กิ่งจะพาน้องไป เช้ามืดวันอังคารนะคะ เช้าของวันอังคาร แม่กิ่งแล้วก็บุญมีแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แม่กิ่งก็จะรีบไปรีบกลับค่ะ ก็อาจจะไปแล้วก็ตีรถกลับเลยค่ะ ไปส่งบุญมีเสร็จ แต่เดี๋ยวยังไงบุญมีจะอะไรยังไงต้องปรึกษาคุณหมอก่อนค่ะ แล้วก็ดูคนสวยของเรานะคะ สตูล สตูลอยู่กับพี่บุญมีในห้องทำงานของแม่กิ่งนะคะ แล้วก็นางก็เล่นอยู่คนเดียวนะคะ เล่นอะไรเล่น เอ่อ อะไรนะ ไอ้นั่นมะพร้าวอะค่ะ ชิ้นส่วนของมะพร้าวอันเล็กๆอะค่ะ เขาสนุกของเขา เขาเล่นของเขาอยู่คนเดียว เดี๋ยวนี้นางอยู่คนเดียวนางก็สนุกได้นะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าพี่ถุงทองอยู่กับพี่ถุงทอง พี่ถุงทองก็จะ นอนค่ะ พี่ถุงทองนอนอยู่ช่วงโซนข้างบน เขาก็จะเล่นของเขาแบบนี้ค่ะ มุ้งมิ้ง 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 แม่มีไผ่ให้กินด้วยค่ะ ที่วันก่อนไปซื้อไผ่มาเนาะ ก็จะมีต้นเล็กต้นหนึ่งก็จะเอามาไว้ในนี้ให้เขาค่ะ เขาคอยเล็มกิน เดี๋ยวยังไง เอ่อ บุญมีแม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ทราบอีกทีนึงนะคะ ว่าคุณหมอว่ายังไงอะไรยังไง เพราะว่าตอนนี้แม่กิ่งก็ยังตอบไม่ได้ว่า คุณหมอจะแอดมิดน้องไหม จะแอดมิดน้องกี่วันอะไรยังไง แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวให้แม่กิ่งได้ไปปรึกษาคุณหมอดูก่อนนะคะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านจริงๆค่ะ ที่ได้เมตตามา ทำให้แม่กิ่งได้มีโอกาสพาบุญมีไปหาหมอ ถึงแม้คุณหมอจะอยู่ไกลแค่ไหน ถ้า ถ้าหากว่า รักษาให้น้อง หายได้แม่กิ่งก็จะพาไปค่ะ แต่เราก็ไม่รู้อีกแหละว่าจะอะไรยังไง แล้วก็ต้องไปดูไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหมอที่เคยรักษาน้องไม่ดีนะคะ มองที่หมอที่เคย รักษาน้องท่าน ท่านก็รักษาดีค่ะ เพียงแต่ว่า เราอยาก อยากจะลอง ลองให้น้องแอดมิดดู แล้วก็รักษาเรื่อง เอ่อ แผลกดทับน้องด้วย แล้วก็ ที่น้องเป็นฉี่เป็นสีเลือดด้วยค่ะ อันนี้คือภาพทองพูนนะคะ ทองพูนอยากออก มันจะมี มันจะมีห้องเชื่อมกันที่มันมีกระจกมองเห็นแบบนี้ค่ะ กระจก กระจกนี้จะมองเห็นห้องทำงานของแม่กิ่ง เขาเคยออกแล้วเขาอยากออก พอเขาไม่ออกเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เก่งเอามือเขี่ยด้วยนะคะ พยายามเอามือเขี่ยตรงกระจกเรียกแม่ค่ะ คนสวยของเราก็ยังเล่นไม่หยุดนะคะ ยังเล่นไม่หยุด แม่กิ่งมาส่งความสุขของลูกๆให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ดูคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เมตตาค่ะ